หาญาติโยมเป็นประจำหลังจากนั้นก็กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม จากนั้นจะได้เชิญโยมประสานได้เป็นต้นเสียงนำอาราธนาแล้วก็กราบนิมนต์พระคุณเจ้านำโดยท่านเจ้าวาดก็คือพระครูสังฆรักษ์สาธิตได้
ยถาสันติขัสตาปรัชกาติกา เวเสตุธรรมัง อนุกัมปิมัง วาชัง
เดี๋ยวเริ่มยังเรา จ้า ไม่เป็นไร อ่าพี่โตอ้าวถ่ายรูป
มาแล้ว
อ่าตอนนี้เป็นโรงทานจากโรงเรียนมัธยมวัดบึงทองหลางนำโดยท่านคณะผู้บริหารครูอาจารย์เนาะเป็นขนมจีน
อ่า ขนมจีนแกงเขียวหวานครับดีครับ
แกงเขียวหวาน
เขียวหวานไก่มาเต็มนี่เลยครับอ่า
จ้า
นะครับ
อ่าอร่อยที่สุด ฉันแล้วไม่ใช่อะไร
ครับ
อ่า
เดี๋ยวเราจะแป๊บนะครับเดี๋ยวเราจะแป๊บนะครับ
อ่า อันนี้เป็นโรงทานของโรงเรียน
สิบโมงสิบโมงครับ
ประถมอ่าวัดบึงทองหลางอ่าเป็นขนมจีนน้ำยาปลานำโดยท่านคณะครูอาจารย์จากโรงเรียนเนาะก็ขออนุโมทนา เป็นผักสดอย่างดี
อ่า
อ่าผักสดอย่างดีจากตลาดไทย <laughs> เออสาธุสาธุเออจากตลาดไทยอ่าพอเราอยู่ประเทศไทยต้องเป็นตลาดไทย สาธุสาธุอ่า แล้วเนาะ อ้าวขอขออนุญาตมองกล้องหน่อยเนาะเค้กอ่าโรงทานอ่าเค้กนางงาม อ่าเจ้าของโรงทานเป็นนางงามที่สวยที่สุดในโลกเนาะจึงเรียกว่าเค้กนางงามอ่าตอนนี้
ความจริงเนี่ยบนลงพลานน่าจะ
จริงจริงน่าจะนั่งได้เลย
แล้วป้าแดงว่าไง
ไม่รู้ต้องคุยกันในนี้ มาเปิดแล้วก็เปิดกินเลยแล้วคนที่มาก็จะได้กินด้วยต้องดิวกันใช่ไหม ปล่อยปล่อย เอาแซบเนาะเป็นโรงทานจากอ่าคุณอะไรเนี่ย อ่าบอกชื่อหน่อยลูก มะปรางครับมะปราง อ่ามะปรางเนาะเป็นกะเพราแซบเนาะอ่ามาเปิดโรงทานดูสีสันน่ากินก็มามารับประทานแล้วก็อ่ามารับประทานได้นะ ห้านะจากคุณวราวุฒิคุณชวีพิมานอากาศอาวิมานมาศคุณอรวรรณพัฒนานุรัตน์คุณชัยแล้วก็คุณพยัคฆ์กิธรรมนะ อาสาธุเนาะอาสาธุสาธุสีสันน่ารับประทานเชิญมารับประทานที่วัดบึงทองหลาง เอาหมูตุ๋นนะอ่าเจ้าของมาเองนะมาออกโรงทานที่วัดบึงทองหลาง พร้อมทีมงานมาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อที่จะเป็นการทำบุญอุทิศให้กับบุรพาจารย์อดีตเจ้าวาดวัดบึงทองหลางเอาขออนุโมทนาสาธุให้เจ้าภาพเดินทางรวยยิ่งกว่าเก่าอีกหลายร้อยเท่านะ
ไม่หมดแล้ว
อันนี้ชื่ออะไรลูกแนะนำตัวเองหน่อยลูก อ๋อขนมจีนน้ำยาป่าคุณตุ่นและเพื่อนๆหมู่บ้านชนานนท์ขนมจีนน้ำยาป่าลูกชิ้นขาไก่แกงหน่อไม้ดองข้าวสวยไอศครีมมหาชัยผัดหมี่มาพร้อมทีมงานพร้อมหน้าพร้อมตาให้ร่ำรวยเจริญก้าวหน้ารวยอีกหลายสิบล้าน
หันหันมามองเลยจ้า
วันนี้ถือว่าเป็นวันที่เราร่วมแสดงออกซึ่งความเคารพ แสดงออกซึ่งความกตัญญูตาและก็แสดงออกซึ่งความเคารพนอบน้อมในพระพุทธธรรมพระสงฆ์ด้วยและก็ในอดีตบุรพาจารย์และอดีตเจ้าวาดและเราก็ร่วมกัน เป็นประเพณีเป็นประจำในทุกๆปี ในการจัดงานหรือว่าในการจัดงานเพื่อรำลึกประชาสัมพันธ์ว่า มีผู้ที่ทำบัตรก็คือคุณวราพร นรสาร คุณวราพรนรสาร สังสังฆทานก็ดี จากผ้าป่าก็ดีซึ่งเรียกว่าผ้าป่าเป็นวิหารทาน นโยบายก็คือจะมีการซ่อมแล้วก็บูรณะศาลาหลังนี้ ซึ่งท่านเจ้าวาด หลังจากนั้นก็จะมีการ มีการตรวจ รับพรอุทิศถวาย
การ แสดงถึง ความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์ ก็ด้วยการมาทำบุญกันในวันนี้ แต่ก็ โดยการอาศัย ญาติโยมเนี่ยที่มาช่วยกันร่วมกัน จะเอาเฉพาะพระก็คง ไม่มี ปัญญาที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง คือเรื่องของอาหารกับข้าวอะไรต่างๆเหล่านี้ นะเพราะพระก็ไม่สามารถที่จะไปทำอาหารอะไรได้ ก็ต้องอาศัย ญาติโยม ทุกคนที่มาร่วมกันในวันนี้ก็ขออนุโมทนา ด้วยบุญบารมี ของหลวง หลวงพ่อคำภีร์ครูเวสสุวรรณหลวงปู่พัก หลวงพ่อโตแล้วก็ หลวงตาจวง ก็ช่วยดลบันดาลให้ทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ขอให้มีทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าได้เจ็บอย่าได้จนแล้วก็ ขอด้วยอำนาจบุญมณฑลบารมีของท่านปกป้องปกป้องรักษาคุ้มครองขอให้ทุกคน มีแต่ความสุขนะต่อไปก็ตั้งใจ กรวดน้ำรับพรกันต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปาริปุตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา วิวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะสะปิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเตภวะ วันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิเรสเนจะโว ทาปจายโนจัตตาร ธัมมาภา ลังอัฏฐาติเม อากาติเม ยะติเมยะเอวังเตทันติยาตโยอายัญจะโข ทาคินะทินนาสังฆัมหิโสปฏิติตาทีหราช หิตายาสถานาโสโอปะกะปฏิโสย โส ทิ ตุเตภวตุสัพพมังคารังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโส ภาเว นะสัทธาโสติ ภาวันตุเต
อ้าว หนึ่ง อ้าว
แหมลูกชิ้นครึ่งโลต้องเอาเจ้าว่ามาถ่าย
เออ
หลวงปู่โต พระเจ้าว่า เป็นประธานในการเปิดโรงทาน แล้วหลังจากนั้นก็เปิดโอกาสให้ท่านสาธุชนได้รับประทานอาหารกันก่อนกลับบ้านเมื่อท่านทำบุญแล้วก็เชิญรับประทานอาหารเนาะก็ขออนุโมทนาขอบคุณกับบรรดาญาติโยม
ที่อิ่มอร่อยกับโรงทานในวันนี้จัดเป็นอาหารทาน